สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพี่กุ้งแล้วก็น้องหนูนานะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราพามาชมรถนะคะ Honda CRV คันนี้เลยนะน้องหนูนานะ คันนี้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้านั่งสบายนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ลูกค้าเครื่อง สองพันสี่ นะคะ เดี๋ยวจะจะพามาชมว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
Honda CRV ปีไหนนะคะ
ปีสองพันแปดค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องหนูนา
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
โอเค สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมแล้วเราจะพามาชมรถกันค่ะ
ไปชมกัน
มาเลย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 นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ กระจังหน้า CRV นะ แต่กระจังหน้าเป็น บี เอ็ม นะ ได้ขับทั้ง CRV ขับทั้ง บี เอ็ม ด้วยนะ
หรูๆไปเลยนะ
หรูๆใช่นะคะ ตัวนี้ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า คันนี้เราขายตามสภาพนะ สภาพก็คือยังสวยนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าคือเขา wrap มาทั้งคันนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสีเดิมนะ ไม่มีการเก็บสีสักชิ้นนะคะ ลูกค้า มาพร้อมไฟตัดหมอก ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะ ยังใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ ลูกค้านะ กระจกมองข้างมีมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะ ชุดแต่งโมเดโล โอเค ถัดมาค่ะ มือจับเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะคะ กุญแจของเขาได้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยนะ ไปเลย ภายในก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค มีหนุนหลังด้วยนะ นี่ใช้งานได้ปกติ ในส่วนของเอ่อพวงมาลัยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีมาพร้อมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตัดเสียง มี cruise control มาให้เรียบร้อยนะคะ วิ่งทางไกลนี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าตัวนี้คือจัดมาเต็มนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในกันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่แสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสองกิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ มาในส่วนของหน้าจอค่ะ หน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนอ่า
อ๋อเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้ปรับปรับไอ้นี่ได้นะ
อ่า เห็นไหม เห็นไหม
ใช่
เห็นไหม
ปรับนี่ได้แล้วก็กลับไปหน้าหลัก
ก็คือสามารถเล่นวิทยุซี
ใช่
ดี เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ มีแอปนี่โทรเข้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์ก็เป็นแบบออโต้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นี่มีที่วางแก้วให้สองแก้วนะ
คือที่ใส่เยอะมากนี่
นี่ นี่อะไรคะ
นี่คือแบบว่าใส่พวกแว่นพวกอะไรได้
อ่า
อ่า
ก็คือกล่องใส่ของเขาเยอะมากเลยนะ น้องหนูนานะ
เก๊เขาเยอะมาก
นี่มีที่วางแขนด้วยนะ คือสะดวกสบายมากเลย
นี่ได้มาด้วย
อันนี้ก็คือที่ใส่แว่นว้าว
อ่า
หรูหราหมาเห่ามากเลยนะมีนี่ด้วย
ได้สองระดับ
มีกระจกให้ส่องด้วย
นี่สองระดับนี
อ่าเห็นคนหล่อด้วยอยู่ข้างหลังอ่ะ
่ ตากล้องค่ะ
นะคะ ไฟของเขาก็คือใช้งานได้ปกตินะจ๊ะนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นไมค์บลูทูธเนาะเวลาเราพูดอะไรพวกนี้นะคะ แอร์เป็นอัตโนมัตินะ คันนี้นะคะมีมาพร้อมพรมนะคะ
คันเท้า
ที่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะคะไปเดี๋ยวไปชมในส่วนของเบาะท้ายกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห แอร์เย็นมากเลยนะคะคันนี้
แอร์ฉ่ำๆเลยค่ะ
ฉ่ำมากเลย อ่าด้านหลังค่ะน้องหนูนาขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไปนั่งเลย เบาะหลัง เบาะหลังเขาตัวนี้สามารถพับได้นะ
พับได้ค่ะ
นี่
อืม
อ่า เป็นง่าย
อันนี้ก็พับได้
คืออเนกประสงค์สุดๆนะคะ ลูกค้า ลูกค้ากับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าพับเบาะได้ วางของสำหรับลูกค้าที่จะใส่ซื้อไปแบบขายของนะน้องหนูนานะ คือใส่ของได้เยอะเลยนะ ตัวนี้นะคะ
ใช่
มีเบาะกลางด้วยนะ เบาะกลางนี่คือ อ๋อ นี่ไงเอ็น
ปรับระดับได้
เอ็นได้ด้วยนะ ตัวนี้มีเบาะอันนี้ด้วยนะน้องหนูนา พี่ปวดข้อนะ <laughs> นี่มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ
ได้นี่วางแก้วน้ำ
สะดวกสบายมากเลยนะ
พับเก็บได้ด้วย
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะคะ ด้านท้ายนะคะ ของเขาก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อย มีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ มีมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังให้ สี่ จุดกันไปเลยนะคะ ลูกค้า คนไหนนะคะ ที่มองหารถครอบครัวเพิ่งหัดขับนะคะ คันนี้จัดเต็มมาเลยนะคะ ในส่วนของเอ่อระบบความปลอดภัยนะอ่ะมาชมข้างหลังกัน ข้างหลังนี่คือกว้างมากเลยนะ
นอนได้เลยนะ
นอนได้เลย วางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วางถุงก๊อฟนะ
ว่าใช่
วางเอ่อที่ราวตากผ้าราวตากผ้าสมมติว่าขายเสื้อผ้าก็ราวตากผ้า
เออ ใช่ก็เนี่ยนอนขายตรงนี้นะขายขายเสื้อค่ะ
อ่านอนขายตรงนี้นะจ๊ะ อ่า ตัวนี้นะคะมีมาพร้อมนี่ power outlet นะ ตรงนี้มีให้ด้วยนะ ข้างหลังก็มีให้หนึ่งจุดนะคะ ลูกค้า โอเค ท่านใดนะคะที่สนใจรถ Honda CRV ของเราคันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลัวหนีบมือพี่ <laughs> ปิดเลย โอเค ท่านใดที่สนใจรถรถคันนี้นะคะ ก็สามารถมาชมรถของเราได้ที่ที่ไหนคะ
รามอินทรากมเจ็ดค่ะ
เต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ ลูกค้านะ ราคาย้ำราคาอีกทีนึงนะน้องหนูนะ
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
อ่าใช่แล้วค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเอ่อก่อนออกรถของเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ น้องหนูนานะ
ใช่
มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 นะคะ
แล้วก็เบอร์ศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์หกสี่เก้าค่ะ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ ลูกค้า เรายินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถนะคะ ลูกค้าทักมาได้เลยออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าก่อนจากกันนะคะ น้องหนูนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ
แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
กริ๊ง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 
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย